เฮ้ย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 เชี่ยรถเป็นไรวะ
อ้าวอ้าวอ้าว เวละมึงอะไรวะเนี่ยแม่งอยู่บนดอยด้วยอ่ะ
เชี่ย เชี่ย
กูบอกมึงแล้วว่าให้เอารถไปเข้าอู่ก่อนกูเห็นแม่งติดติดดับๆมาหลายครั้งแล้วนะ
ก็กูไม่รู้ก็เห็นขับอยู่ตั้งนานไม่เห็นเป็นอะไรงี้เลย
เออใจเย็นๆเนี่ยมาดูก่อนว่ารถเป็นอะไร
กูบอกแล้วไงว่าให้เอารถพ่อกูมา เดี๋ยวกูโทรบอกพ่อแล้วกันให้เอารถมารับ
เดี๋ยวก่อนเรื่องแค่นี้เดี๋ยวแก้ไขเองก่อนมึง เออาก็โทรแต่หาพ่อมึงอะ
เออจริงด้วยพ่อมึงรู้ทุกคนก็รู้อีกกูไม่ได้บอกใครด้วยมาเนี่ย
แล้วมึงจะทำยังไงเนี่ยฝนก็จะตกน้ำกูก็ไม่ได้อาบครีมเคิร์มอะไรกูก็ไม่ได้เอามา
แม่งอู่แม่งก็ไม่มีเนี่ยมึงทำไงวะฮะ
กูว่าไฟเสียว่ะ
มันไปอะไรของมึง
ก็กูไม่รู้ไง
โอ้
เอ้ารถเป็นไรกันเหรอ
อ๋อพอดีรถสตาร์ทไม่ติดเลยครับตอนเนี้ย สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดครับลุง
ลุงช่วยดูให้ไหมล่ะ
ได้ครับลุง
เออลุงเป็นช่างเหรอคะ
อืม ใช่ใช่ลุงเป็นช่างอู่ลุงอยู่แถวนี้ตรงนี้เอง
เออจะไหวไหมวะมึง
เออนั่นดิจะไหวเหรอวะ
ลองไปสตาร์ท รถให้ลุงดูหน่อยดิ
ได้ครับ ไม่ติดอ่ะลุง
สงสัยจะเป็นระบบไฟแล้วเนี่ย ช่วยกันเข็นไปที่อู่ลุงได้ไหม ไหวไหมอะ
โอเคได้ครับลุง เดี๋ยวนนท์เข็นกับกูนะแล้วทรายเดี๋ยวขึ้นไปขับนะ
เดี๋ยวลุงปิด
เออเออเออ
อีฝ้ายมึงจะขึ้นมาทำไมเนี่ย แค่นี้รถก็หนักละ
เอ้าก็กูขี้เกียจเดินนี่
ลงไปลงไป เร็วๆ
มึงอย่าเหยียบเบรกไอ้ซ้าย ขวาขวา
โอ้ยฟ้ามึงมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย
โอ้ปล่อยมันปล่อยมัน
โอ๊ยถึงหรือยังเนี่ย
เอ้ยจะถึงแล้ว
กูเดินจนรักแร้เปียกหมดแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคถึงละ เปิดฝากระโปรงให้ลุงดูหน่อย
วันสวยอะไรวะเนี่ย
อืม
ดูอีกที
งั้นผมฝากลุงดูหน่อยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวยังไงลุงดูให้ละกันเนาะ
ลุงว่าจะซ่อมเสร็จทันวันนี้ไหมครับ
คงสักพักหนึ่งอ่ะตอนนี้ลุงก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวยังไง ลุงเช็คดูก่อนเนาะ
ลุงคะ แถวนี้มีร้านอาหารหรือร้านกาแฟเก๋ๆบ้างไหมคะ
มี ข้างในอ่ะเดินไปในหมู่บ้านนิดเดียวไม่ไกลหรอก
อืม
อ่ะมีหลายร้านเลยล่ะลองไปดูเดี๋ยวลุงจะดูรถให้ก่อน
ไปเถอะพวกมึงกูหิวข้าวแล้ว
เออเออ
เออไหนๆลุงเขาก็ดูให้ละมึงขอเบอร์ลุงเขาไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยโทรมาหาลุงเขาอีกทีตอนมันเสร็จแล้ว
เออ งั้นลุงผมขอเบอร์ลุงหน่อยนะครับ
ได้ได้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมโทรหาลุงนะครับ
ได้ได้ครับโอเคครับผม
ครับ ฝากด้วยนะครับผม
ครับ
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนั้นเหมือนมีร้านอะไรอ่ะ
ร้านอะไร
เออลองเดินไปดู
โอ้ยมึงกูร้อน
เอ้ยทนหน่อยทนหน่อย
เนี่ยนะกูกะจะมาถ่ายรูปเซลฟี่เก๋ๆซะหน่อยแล้วนี่อะไรอ่ะ เฉยชิบหายเลย
โอ้ป้าใจเย็นก่อนดี
เราไปนั่งกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอามัทฉะกรีนทีลาเต้แก้วหนึ่งค่ะหวานน้อยๆนะคะเพิ่มวิป
ขอโทษนะคะแบบนั้นทางร้านเราไม่มีหรอกค่ะเอางี้ไหมคะเดี๋ยวไปนั่งรอทางโน้นก่อนจะให้ป้าชงชาให้ชิมค่ะส่วนไม่下次你就带着客人去爸爸那边喝茶吧。
好的，来，跟我走吧。
เชิญค่ะ
阿爸刚好有客人来了，他们的车子坏，全家把车给他们放了。阿爸请看他们喝茶，
เชิญนั่ง
เชิญนั่งค่ะ
เชิญนั่งไปชงชา ผูเอ๋อชินนะฮะอันนี้ผูเอ๋อสด ชาตัวนี้ มันลง กระเพาะ มันกระทำประสาท
ล้างลำไส้
ใช่ใช่ต้องล้างไส้ แล้วก็กินแล้วรู้สึกจะสดชื่นฮะ เราก็ทานได้ตลอดฮะทานได้ตลอด เราก็ไม่กลัวประสาท
อืม
ก่อนนอนก็ทานได้
ขอบคุณครับ
อันนี้วิธีกินนี่ต้องกินยังไงครับ
ใช้วิธีกินนี่กังเยี่ยวจี้เยี่ยวเมกังคอนะเยี่ยวกังลงกุ้ง ลงกุ้งเข้ามา
นิ้วชี้
หลังจาก มันจะ
ผมถือแบบอื่นได้ไหมครับผมถือแบบนี้ได้ไหมครับ
ก็ไล่
ก็ไล่
เหมือนหนังจีน
ถือแบบนี้
มันกันเดินตัวมันจะร้อนมันกันคอไม่ร้อนนะฮะจะ
ขอตัวแป๊บนึงนะครับผมพอดีปู่โทรมาครับ แป๊บนึง
รีบไปเลย อร่อยครับอร่อย
ลองชิมดูค่ะนี่ขนมไข่เย็นนาน
อุ้ยเก๋อ่ะขอถ่ายรูปก่อน
อีกละมึงไม่ถ่ายสักงานจะเป็นไรไหมกะถ่ายรูปเนี่ย
แบบหนึ่ง มึงเซลฟี่
เออเร็วๆ
ครับครับ ได้ครับ
เฮ้ยต่อรถเป็นไงบ้างวะ
เออลุงบอกว่าไดเสียว่ะ
ฮะไดเสีย
ใช่ต้องรออะไรพรุ่งนี้เลยอ่ะ เอาไงดีวะ
ไม่งั้นต้องให้นอนอย่างเงี้ย
ใช่
โหทำไงเนี่ยเดี๋ยวกูไปบอกฝ้ายกับทรายก่อนแล้วกัน
เออเอา
กูได้ยินแล้ว เดี๋ยวกูบอกพ่อให้ส่งลูกน้องมารับ
โอ้ยมึงใจเย็นๆเราคุยกันก่อนไหม ต่อว่าไง
กูว่า ให้มันโทรหาพ่อมาแล้วให้พ่อมารับดีกว่ากูว่านะ
เอองั้นเดี๋ยวกูอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนต่อก็ได้
เฮ้ยไม่เอาดิถ้าอยู่ก็อยู่กันหมดนี่แหละฝ้ายมึงอยู่ได้ปะล่ะ
เออพวกมึงอยู่กูก็อยู่
งั้นกูว่ายังไงก็ต้องหาที่พักก่อนอ่ะไม่งั้นคงไม่มีที่นอนกันคืนนี้
งั้นเดี๋ยวกูถามหาคนแถวนี้แล้วกัน ว่าจะมีโรงแรมหรือเปล่า
ขอโทษนะครับ
อ้าว你好สวัสดีค่ะ
ครับผม พอดีผมจะมาถามว่าโรงแรมบนดอยนี้มีหรือเปล่าครับผม
จะไปไหนล่ะคะ
อ๋อพอดีผมมาเที่ยวแล้วรถมันเสียครับเลยต้องพัก
อ๋อเหรอคะ
ที่นี่อะครับใช่ครับ
มากันสี่คนเหรอคะ
ใช่ครับสี่คนครับผม
โรงแรมมามีแต่ไกลอ่ะน้องไม่ต้องไปเสียตังค์หรอกพักบ้านเจ๊เลยลูกชายอ่ะก็ชอบพาเพื่อนมานอนที่บ้านเจ๊ไม่เป็นไร
อ๋อ พอดีจะดีเหรอครับเกรงใจครับผม
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจพักบ้านเจ๊เนาะ
ครับครับ
小弟
เฮ้ย
过来
来了
他们的车突然坏了，
哦
所以呢，请他们住我们家，你就准备一下房间，给他们跟你一起住，好吗？
哦哦可以可以好的好的好的ม้าเขาอยากชวนแบบว่าให้มันนอนที่บ้านละกันครับสะดวกอยู่ฮะเพราะมีเตียงพออยู่อะไรพออยู่ครับ
อ๋อครับ อ๋อ
จะได้นอนข้างถนนแล้ววันเนี้ย นะ
มึง พี่เขาบอกว่าโรงแรมมันมีแต่มันไปไกลว่ะ แต่เขาเสนอมาว่าให้เราไปพักที่บ้านเขาอ่ะ พวกมึงว่าไง
กูได้หมด
กูก็โอเค
ว่าไงอ่ะ อืม
เอาไปล่ะ
เฮ้ยบ้านเขามึงก็คิดว่าเป็นโฮมสเตย์แล้วกันเก๋ๆอ่ะมึงชอบไม่ใช่เหรอความเก๋ๆอ่ะ
อืม
เออไปเถอะไปเถอะไปดิ
เออ
เออเออเออ
โอเคงั้นเดี๋ยวกูไปบอกพี่เขาแล้วกัน
那么身上来一下，好像
พอดีเพื่อนผมโอเคครับไงผมก็ รบกวนนิดหน่อยนะครับผม
ครับครับไม่เป็นไร
ไม่รบกวนค่ะ
ครับ ครับผมครับผม
ไม่ต้องเกรงใจ
ครับ
小弟时间还有，
อ๋อ
带他们先去那个鬼山去走走，
ผม
还有其他地方
特别说
啊，对对对，下午再回来吃饭。
好的
ม้าบอกว่าเวลาเนี่ยยังเหลืออยู่อะฮะเดี๋ยวให้ผมอะเป็นไกด์พาพี่พี่เขาไปเที่ยว
โอ้
ตรงดอยกะผีครับตรงนี้คือเป็น signature ของที่บนดอยวาวีเลย
อืม ครับ
ตรงนั้นถ้าเราดูเป็น viewpoint คือดูพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันจะสวยมากเลย ครับเสร็จแล้วปุ๊บก็เดี๋ยวมาทานข้าวกับม้าที่นี่ครับ
โอ้ โอ้ครับงั้นก็ฝากด้วยนะครับผมครับ
ค่ะก็ลงมากินข้าวกับข้าวอร่อยอร่อยเตรียมไว้ให้
ได้ครับ
ไม่ต้องเกรงใจเที่ยวให้สนุกนะครับ
ครับผม ครับฝากด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับ
อ่ะ 好好的带他们走一走啊，
เอาละจบแล้ว
ครับผม
มาพี่มา
好。
ครับ
ครับผมถึงแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นไร่ชาวาวีอูหลงผืนแรกของประเทศไทยครับแล้วก็ signature ของที่นี่นะฮะผมอยากจะนำเสนอมากๆเลย ก็คือเป็นต้นชาต้นนี้ครับต้นชาอัสสัมอายุประมาณ800กว่าปี
อะไรนะครับ800 ปี
800กว่าปีครับผมอายุเท่าประมาณเท่าเมืองเชียงรายเลยการเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรพวกนี้ต้องใช้คนงานเอาบันไดไปพาดแล้วก็เก็บข้างบนสวนของที่นี่ที่ปลูกทุกอย่างก็คือออร์แกนิก
อ๋
จะไม่เน้นสารเคมีครับผมแล้วก็การเก็บเกี่ยวก็คือวิธีการเก็บก็คือต้อง1ยอด2ใบตรงนี้เลยฮะ1ยอด2ใบไอ้ตัวนี้คือตัวสุดยอดของมันแล้วฮะใบชาตัวนี้เนี่ยเรากินสดๆได้เลยครับเพราะว่าเป็น
อืม
ที่ผ่านคือแบบเขาเรียกว่าเป็นสวนชาของออร์แกนิกเราไม่ใช้สารเคมีอะไรเลย
อืม
ครับผม
กินสดๆเลยอ่ะ
ใช่ครับ จอดแป๊บนึงพี่จอดแป๊บนึง
เออพี่คะนั่นอะไรอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นเราลีฮิลรีสอร์ทครับที่เป็นที่พักของเราเป็นที่พัก กลางไร่ชาเนาะเป็นรีสอร์ทกลางไร่ชาครับ
โอ้กลางไร่ชา
ครับผม
พวกเราขอลงไปถ่ายรูปได้ไหมคะ
เอาได้ครับได้ครับได้
ถึงแล้วครับยอดดอยกาผีครับผม
อุ้ย สวยมากเลยอะ
ไปก่อนละ
ไม่รู้ละ
เฮ้ยสวยว่ะ
เออสวยจริงโคตรสวยเลย
ครับปกติตรงนี้นะครับตรงจุดสูงสุดของยอดดอยกาผีครับโดยปกติแล้วเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยพระอาทิตย์ยังอยู่อยู่เลยฮะ
อย่างสวยอะ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ครับผม
เอ้ยถ่ายรูปกัน
ตอนแรกที่พี่เขาให้กินใบชาพี่ไม่กล้ากินเว้ย
แต่ทางค่อนข้างที่จะโหดนิดนึงนะพี่เนาะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวเรามาทาน
ครับ ครับ
โอ้น่ากินจัง
ข้าวกันก่อน
โอ้
ครับผมเดี๋ยวทานข้าวกันก่อนแล้วเสร็จแล้วปุ๊บอะเดี๋ยวค่อยอาบน้ำแล้วก็พักผ่อน
ครับ
ได้
ครับผมอัน
ผม
ได้ได้
นี้ก็จะเป็นกับข้าวของที่นี่นะฮะหนึ่งก็จะมี หลักๆเลยบนดอย ผัดยอดไซโยเต้
ไซโยเต้
อืม
ไซโยเต้ครับไว้ชื่อหนึ่งคือยอดฟักแมว
ปักแมว
อืม
ครับผมแล้วก็หน่อไม้น้ำเราจะมีกิมจิยูนนานผัดหมี่ครับผมฟองเต้าหู้ทอด
อันนี้ฟองเต้าหู้ทอดเหรอครับ
ฟองเต้าหู้ทอดเหรอครับ
ใช่ครับวัตถุดิบคือใช้ฟองเต้าหู้มาทอดฮะ
อ๋อครับ
ลองชิมดูได้ครับฟองเต้าหู้ทอด
ได้กินกันเลยเอาเลยเอาเลย
อร่อยนะฮะอร่อยอร่อยลองชิมดูได้ครับ
เป็นไงบ้าง
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ทานกันก่อนนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ครับผมครับผม
ค่ะ
อืมโคตรอร่อยเลย
เฮ้ยพวกมึงหยุด กูขอถ่ายรูปก่อน
ก็นึกว่าอะไร
กูว่าแล้ว
อ่ะรีบๆถ่ายมึง เฮ้ย
แล้วหิว
เป็นไงครับพอทานกันได้ไหมฮะ
เออ
อืมทำได้ครับ
โอ้ยอร่อยมากเลย
ครับ
อร่อย
ครับผมแล้วอันนี้จะเป็นชุดลำลองนะฮะเดี๋ยวไว้ใส่ตอนหลังอาบน้
ค่ะ
อืม
อุ้ยน่ารัก
ำชุดข้างบนเป็นชุดชนเผ่า
ครับผม
ข้างบนจะเป็นของผู้หญิงของผู้ชายจะอยู่ข้างล่างนะ
อ๋อครับ
อ๋อได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
งั้นผมขออนุญาตทานต่อนะครับ
พอทานได้ไหมฮะ
อืมทำได้ครับอร่อยเลยอ่ะ
อืมครับผมครับผม ตามสบายนะครับผม
ค่ะ
ครับ กินต่อแล้วไม่ไหวแล้วกูหิว
ไม่พูดไม่จา
กูหิว
<laughs> โอ้โห
ดูออกดูออก
ถ่ายรูปเสร็จแล้วกินอย่างเดียว ดูมึงหิวมากเนี่ย
อืม
พวกมึงกูอิ่มละเดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนนะ
เฮ้ยไม่เซลฟี่ก่อนละจ้ะแม่คุณหลังทานเสร็จอ่ะ
อารมณ์ดีเชียว
ตอนแรกบอกไม่อยู่ไม่เอา บ้านนอกโลโซ local โอ้โห
อีสาย มานี่หน่อยเร็ว
อะไรมึง
เร็วๆมึง
เออเออ
อะไรของมันอีกวะกูก็จะกินโอ้ย
โอ้โห
กูสวยไหมมึง
งามงามขนาด
อะไรของมันวะ
ดูดิ
หืม
โอ้ยพวกกูกลับไปกินข้าวมาเดิมมาดีละ
ไปไป
มาถ่ายรูปให้กูหน่อย ฝ้ายมานี่เร็ว มาเร็วมาเร็วพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว อุ๊ยอากาศดีอ่ะ สดชื่นมากเลยอ่ะ
มาครับพี่ตีครับพวกผมจะกลับกันแล้วครับผม
เราจะกลับกันแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
มาขอบคุณนะคะอาหารอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ที่พักก็ดีด้วย
วันหลังถ้าผ่านมาแถวนี้นะคะแวะมาหาม้านะคะไม่ต้องไปนอนโรงแรมที่ไหนเลยมานอนบ้านม้านี่เลยค่ะ
ได้ค่ะค่ะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนขออนุญาตเป็นไกด์พาทัวร์เองครับ เพราะอย่างที่บอกไว้คือที่ตำบลวาวีเนาะทั้งหมดเนี่ยมี 13 ชาติพันธุ์ เราจะได้ไปรู้สัมผัสวิถีชนเผ่าแต่ละชนเผ่ามันเป็นยังไง ครับยังไงรอบหน้าก็ขอเรียนเชิญด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ ได้ครับงั้นก็เดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับครับได้ครับ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยครับ
ได้ครับ
ไกลๆค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ได้ครับ
วันหลังมาใหม่ค่ะโชคดีค่ะ
ครับ ครับผม
เฮ้ยวิ่งติดแล้วเว้ย
เฮ้ยลุงรถติดแล้วครับ
ไม่ต้องห่วงลุงไปลองมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วค่าซ่อมรถเท่าไหร่ครับลุง
ไม่เป็นไรหรอกพอดีเพื่อนลุงเขาลงไปในเมือง ลุงเลยฝากเขาไปซ่อมเขาไม่คิดตังค์
ไม่ได้สิลุงลุงทำอูนะ
ลุงไม่ได้ทำอู่นะ ลุงเคยทำงานในอู่ แล้วก็ตอนนี้ทำไร่ชาอยู่
อ้าวลุงไม่ได้ทำอู่เหรอคะ
ใช่ลุงไม่ได้ทำอู่หรอกลุงเห็นรถพวกหนูเสียลุงก็เลยช่วยซ่อมให้
ขอบคุณมากเลยค่ะลุง
งั้นผมก็ช่วยพวกเรื่องค่าอะไหล่แล้วกันนะลุง
ก็จะให้ลุงคิดยังไงอ่ะเขาก็ไม่ได้คิดตังค์ลุงลุงจะคิดยังไงล่ะนี่ ไม่เป็นไรหรอกที่นี่เขาอยู่กันแบบญาติพี่น้องอ่ะ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันไปเนาะค่อยๆขับไปก็แล้วกัน
โอ้ขอบคุณมากเลยครับลุง ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับครับ
ไปก่อนนะครับลุง
ครับโชคดีนะครับโชคดีโชคดี จ้า
หนึ่งสองสาม
ไหนดูดิ
ได้อยู
โอ้โห ห่ล่อทุกรูป
เออเออ
เออ
ว่านะแม่งทริปเนี้ยโคตรเฟี้ยวสนุกด้วย
ใช่
จริงมึงตอนแรกอ่ะกูก็นึกว่าไม่มีอะไร
อืม
อืม
ตอนแรกกูก็คิดว่าขึ้นไปอ่ะก็เห็นแค่ต้นไม้วิวสวยๆแต่พอขึ้นไปบนดอยกัดผีอ่ะ
เออ อืม
เหี้ยโคตรว้าว
เออว้าวจริง
ว้าวจริง
เออ
อาหารก็อร่อยมึง
เออใช่แม่งที่สำคัญนะเว้ยคนที่เนี่ยแม่งโคตรมีน้ำใจเลยอยู่
อ่ะ
เออ
เหมือนพี่น้องอ่ะ
ถูก
ก็ที่พีคสุดอ่ะคือลุงที่ซ่อมรถให้เรา
เออ
ซ่อมฟรี
กูนึกว่าทำอู่ที่แท้ซ่อมไม่ฟรี
เออใช่ดีนะไอต่อแม่งไม่ได้เอาตังค์มาถ้าต้องเสียตังค์นี่กูไม่รู้จะไปเบิกเงินที่ไหนไปถอนตังค์ที่ไหนแล้ว
กูคิดว่าไม่รอดละ
เอ้าฝ้ายมึงนั่งพิมพ์อะไรเนี่ย
กูกำลังเขียน story กูพูดเลย กูโคตรประทับใจ มันจะมีที่ไหนวะ ที่มีเรื่องราวมากมายขนาดนี้ ทั้งต้นชาอายุเป็นร้อยร้อยปี สังคมที่น่ารักอบอุ่น ผู้คนใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างกลมกลืน คือ story แม่งเยอะมาก ไม่ใช่แค่ที่ท่องเที่ยวที่มีร้านเยอะๆให้มึงไปเช็คอิน คือมึงต้องสัมผัสมันจริงๆอะมึงถึงจะเข้าใจ
ถูกของมึงอ่ะ กูว่าต้องมาสัมผัสเองจริงๆว่ะ ที่นี่กูบอกได้คำเดียวเลยว่าฟินเวอร์
เออกูเห็นด้วยว่าแม่งฟินจริง
เออ ฟินจริง ไป ไปกันได้ละ ลงได้แล้วมึงกูจะปิดประตู ยังยัง
ยังไม่รู้ตัวอีก
ยังอีก โอ้ยมึงนี่นะ วันแรกก็ไม่อยากจะอยู่พอทีนี้ไม่อยากจะกลับ